และตอนนี้ค่ะก้ามปูก็เดินทางมาถึงที่ภูเก็ตเป๋าฮื้อฟาร์มแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะเราจะได้พบคำตอบเกี่ยวกับหอยเป๋าฮื้อว่าหอยเป๋าฮื้อนั้นมีที่มาอย่างไร มีหน้าตาเป็นแบบไหนและที่สำคัญ เขาจะมีวิธีการเพาะเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อยังไงนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูด้านในค่ะ
ที่เป๋าฮื้อฟาร์มจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์หอยเป๋าฮื้อหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ โดยมีการส่งออกหอยเป๋าฮื้อสด และก็นำไปแปรรูปออกจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกค่ะ
พอเข้ามาถึงด้านในนะคะ รู้สึกกว้างมาก แล้วก็มองไปเนี่ยจะเห็นบ่อนะคะ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นเหมือนแบบบ่อที่เขาเลี้ยงหอยอะค่ะ เป็นลักษณะซีเมนต์นะคะ ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียงรายยาวอยู่เต็มสองฝั่งเลยค่ะ เชื่อว่าจะมีน้องหอยนะคะที่อยู่ในบ่อนี้แบบหลายร้อยตัวหลายพันตัวเลย เดี๋ยวเราเข้าไปหาคำตอบด้านในกันพร้อม ๆ กันดีกว่าค่ะ ว่าที่นี่เขาจะเลี้ยงหอยมากเท่าไหร่และเขาจะเอาหอยเหล่านี้ไปทำอะไรค่ะ พอก้าปูเข้ามาแบบเห็นบ่อน่าจะเป็นบ่อเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อใช่ไหมคะที่เรียงรายอยู่ในเต็ม
ใช่ครับทั้งหมดเลยฮะครับ
ไปหมดเลย แล้วที่เนี่ยเปิดมายาวนานหรือยังคะเลี้ยงหอยมายาวนานยังคะ
เราเลี้ยงมานับ10 ปีแล้วครับ
เลี้ยงหอยเป๋าฮื้ออย่างเดียวเลยปะคะ
เลี้ยงหอยเป๋าฮื้ออย่างเดียวฮะครับ
บ่อหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
บ่อหนึ่งเนี่ยมีประมาณ 5,000 ตัวนะฮะ
ค่ะ
เนื่องจากเรามีระบบการเลี้ยง2ระบบนะครับระบบแรกคือเลี้ยงพื้นอย่างเดียว
ซึ่งการเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อที่ภูเก็ตฟาร์มแห่งนี้นะคะ ก็จะมีการเลี้ยงด้วยกันอยู่ 2 แบบค่ะ โดยแบบแรกนะคะก็จะเลี้ยงในบ่อคอนกรีตค่ะ ที่มีขนาดนะคะ7 คูณ 5 เมตร สูง 3 เมตรค่ะ พื้นด้านล่างนะคะ ก็จะปูด้วยกระเบื้องหลังคาค่ะ เลียนแบบแนวปะการังตามธรรมชาติ ส่วนน้ำที่จะนำมาเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อนั้นนะคะ จะต้องเป็นน้ำทะเลค่ะ ที่ถูกนำมาปรับลดอุณหภูมิ ให้เหลือเพียง 20-25 องศาเซลเซียสเท่านั้นค่ะ
อยากเห็นหน้าตาของหอยเป๋าฮื้อสายพันธุ์ญี่ปุ่น
ครับ ครับเชิญฮะเดี๋ยวดูให้ดูหอยญี่ปุ่นอยู่ในบ่อนี้เลยฮะครับ
อยู่ที่อยู่ในบ่อเนี่ยใช่ไหมคะ หนูสามารถลงไปในบ่อดูน้องหอยได้ไหม
ดูได้ครับเชิญฮะ
เมื่อลงมาถึงบ้านของหอยเป๋าฮื้อแล้วจะขออนุญาตดูคือที่มันนอนนิ่งๆอยู่อย่างนี้มันคือมันยังหายใจอยู่ใช่ไหม
ฮะ ครับ ดูไหมดูไหม ยังหายใจอยู่เขายังตัวเป็นๆอยู่นะฮะ
โอ้โห
เห็นไหมฮะ
พอพี่หมอเขายกกระเบื้องนะคะเปิดขึ้นมาข้างใต้หอยเป๋าฮื้ออยู่เต็มเลยอ่ะโอ้นี่ค่ะหน้าตาของหอยเป๋าฮื้อตัวเป็นๆหอยเป๋าฮื้อสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะโอ้อันนี้อายุกี่ปีอะคะพี่หมอ
ครับ เต็มเลยนะครับ อันนี้ประมาณ9 เดือนครับ
หอยเป๋าฮื้อ9 เดือน
ครับ
กับอีกหนึ่งแบบนะคะก็จะเป็นการเลี้ยงแบบคอนโดค่ะ
เนี่ยเหรอคะที่เราเห็นเหมือนคล้ายๆเป็นแบบตะกร้าตะแกรงเรียงรายอยู่ก็คือคอนโดของหอยเป๋าฮื้อ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับตรงนี้เรามีคอนโด10ชั้น
10 ชั้น
ครับคอนโด10 ชั้น
อ๋อหมายถึงว่าที่อยู่ในน้ำนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะจะจุ่มอยู่ในน้ำตลอดเวลาเวลาเราจะให้อาหารเราถึงจะยกเขาขึ้นมาให้อาหารเสร็จก็จุ่มลงไปใหม่เพื่อว่าเขาจะได้
อ๋อ ค่ะ
มีอากาศตลอดเวลาแล้ว สามารถใช้ชีวิตตามปกติ
ข้อดีข้อเสียต่างกันไงคะเลี้ยงบนคอนโดกับเลี้ยง
ก็คือว่าต้นทุนการเลี้ยงชั้นเดียวถูกกว่าเนื่องจากว่าการเลี้ยงด้วยคอนโดมิเนียม1จะต้องมีค่าวัสดุอุปกรณ์มาก2จะได้ใช้คนมากกว่าหลายเท่า
อยากเห็นคอนโดหน้าตาของคอนโดของหอยเป๋าฮื้อค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเขายกให้ดูเลยนะ
ได้เลยค่ะ
ครับยกขึ้นมาเลย
นะคะเหมือนกับอยู่ในชุมชนเมืองยังไงงั้น
ใช่ฮะใช่
คือเป็นห้องเป็นบล็อกเป็นบล็อกเรียงต่อกันเลย
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มีแบบเหมือนประตูค่ะเปิดเข้าไปเราจะเห็นหอยเป๋าฮื้อที่อยู่
ฮะ
ด้านในเขาจะเกาะตามตะกร้าค่ะเกาะตามด้านข้างเกาะตามพื้นหรือว่าตามแบบว่าเพดานนะคะหอยเป๋าฮื้อก็จะเกาะแน่นเลย
ได้
ซึ่งเจ้าตัวคอนโดของหอยเป๋าฮื้อนี้นะคะ ก็จะต้องทำมาจากพลาสติกค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสนิม และที่สำคัญนะคะ สีของคอนโดนั้นจะต้องเป็นสีดำเท่านั้นค่ะ เพราะว่าหอยเป๋าฮื้อนั้นจะชอบอยู่กับความมืด ซึ่งวิธีการเลี้ยงแบบคอนโดนี้นะคะ ก็จะเป็นการช่วยประหยัดเนื้อที่ค่ะ แล้วก็สะดวกสบายในการดูแลและก็การให้อาหารค่ะ
และเห็นหอยมากมายขนาดนี้ค่ะ
ฮะ
มันขยายพันธุ์ได้ยังไงอะคะ
เมื่อเขาเติบโตขึ้นอายุ1ปีขึ้นไปนะฮะเขาจะมีฤดูการวางไข่
ค่ะ
นะครับตัวเมียก็จะสร้างไข่ตัวเมียจะมีฝักไข่สีชมพู
ค่ะ
ตัวผู้จะมีถุงสเปิร์มสีเหลืองนะฮะเราก็จะศึกษาดูว่าเปิดดูนะครับว่าตัวเมียเนี่ยมีไข่เยอะหรือยังตัวผู้ก็จะดูว่าถุงสเปิร์มใหญ่หรือยังมีสเปิร์มเยอะไหมหลังจากเมื่อพร้อมแล้วเนี่ยเราจะแยกเอาออกมาหอยเป๋าฮื้อตัวขนาดนี้นะฮะสามารถขายได้ถึงตัวละ
ค่ะ ค่ะ
200,000 ถึง 1 ล้านฟอง
โอ
ค้รับ
โดยหอยเป๋าฮื้อนั้นนะคะ จะเป็นหอยที่มีฝาเดียวค่ะ มีเนื้ออยู่ด้านล่างนะคะ หรือที่เรียกว่าตีนหอยเป็นองค์ประกอบหลัก มีปาก มีลำไส้ และก็มีระบบย่อยอาหารเหมือนกับปลาค่ะ การเคลื่อนที่ของหอยนะคะ ก็จะอาศัยการยืดหดของกล้ามเนื้อ ค่อยๆคืบคลานไปข้างหน้า ส่วนเปลือกนะคะ ก็จะมีรูเล็กๆ เรียงกันเป็นแถวจากปลายลงมาค่ะ โดยรูแรกนะคะ ก็จะทำหน้าที่รับน้ำเข้า รูถัดไปนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการปล่อยน้ำออกค่ะ และรูที่3นะคะ ก็จะทำหน้าที่ขับถ่ายของเสีย ส่วนรูที่4นะคะ มีเอาไว้เพื่อสืบพันธุ์ค่ะ โดยตัวเมียนะคะ จะปล่อยไข่ออกมา และตัวผู้จะเอาไว้ปล่อยสเปิร์มค่ะ
เดี๋ยวกัมพูขอตามไปดูหน้าตาของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ไหมคะอยากเห็นว่าจะแบบ
ได้ครับได้ครับ ได้
ตัวโตขนาดไหนสมบูรณ์ขนาดไหนไข่จะเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหอยเป๋าฮื้อกันนะคะว่าเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนแล้วก็จะแข็งแรงแค่ไหนค่ะ
ได้ได้ ได้ ครับ
โหแล้วเมื่อมองดูในบ่อนี้นะคะจะเห็นหอยเป๋าฮื้อแบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะแล้วเห็นพี่ๆเขากำลังแบบเหมือนแงะๆดูๆเขากำลังทำอะไรอยู่อะคะ
ครับ ครับ เขาใช้แผ่นพลาสติกแผ่นนี้นะฮะแผ่นแบบนี้นะครับเปิดหาว่าตัวเมียที่มีไข่พร้อมที่จะปล่อยไข่หรือพร้อมผสมพันธุ์
แผ่นนี้เหรอคะ
ตัวผู้มีปริมาณสเปิร์มเยอะ
ค่ะ
พอพร้อมที่จะผสมพันธุ์เราก็จะคัดเอาไปผสมอย่างนี้ฮะก็จะมีสีชมพูนะฮะ
นี่ไง อันนี้ก็คือฝักมัน
ฝักฮะฝักไข่
ฝักไข่
นะฮะ พูดง่ายก็คือรังไข่หอยเป๋าฮื้อ
ค่ะโอ
ถ้าเป็นตั้วผู้ก็ลักษณะเดียวกันแต่ว่าเป็นครึ่งเสี้ยวแต่สีเหลือง
ค่ะคือสีแตกต่างกันอย่างชัด
นะฮะ ชัดเจนมากครับ
ก็คือแสดงว่าเราจะดูว่าเพศผู้เพศเมียเราจะดูได้ช่วงระยะเวลานี้แล้วก็สีนี้
ใช่ครับ จริงๆดูได้ก่อนนี้แต่เพียงว่าระยะเวลานี้เป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์เห็นได้ชัดแล้วก็ใหญ่
มันจะเห็นได้ชัด
มีความเต็มมาก
อืม ค่ะ
สำหรับการคัดแยกเพศของหอยเป๋าฮื้อนะคะ เราจะสังเกตได้ด้วยตานะคะ ถ้าเป็นเพศผู้เนี่ยจะเห็นอวัยวะส่วนนี้เป็นสีขาวครีมอย่างชัดเจน ส่วนนั้นจะเป็นส่วนสเปิร์มค่ะ ส่วนเพศเมียนะคะจะเป็นสีชมพูเข้ม ส่วนนั้นนะคะจะเป็นส่วนของรังไข่ค่ะ และเมื่อแยกพ่อพันธุ์และก็แม่พันธุ์ของหอยเป๋าฮื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะถูกนำไปห้องเพาะขยายพันธุ์ค่ะ
โอ้นี่ค่ะก็เข้ามาถึงห้องเพาะพันธุ์หอยเป๋าฮื้อแล้วนะคะเข้ามาเราก็จะเห็นแบบอ่างอยู่ประมาณ6อ่างนะคะแล้วก็จะมีเหมือนเป็นท่อน้ำต่อไว้ทุกอ่างตลอดเวลาเลย
ครับ
จุดแรกที่เราจะมาดูกันนี่คือ
คืออย่างนี้ฮะเนื่องจากว่าระบบการเพาะหอยของเราเนี่ยเพาะเป็น2แบบคือแบบที่เป็นอ่างรวมใหญ่
บริเวณ ค่ะ
กับเป็นอ่างเล็กแยกนะครับตรงนี้เราจะทำให้เห็นว่าหอยเป๋าฮื้อไข่ยังไง
แสดงว่าที่เราเห็นที่บอกว่าเพาะทั้งอ่างใหญ่และอ่างเล็กก็คือตอนนี้จะมีหอยอยู่ในอ่าง
ครับ มีหมดฮะครับ
แล้วก็กำลังเพาะพันธุ์ก็คือกำลังออกไข่
กำลังเพาะพันธุ์อยู่ ครับ
สำหรับฤดูวางไข่และก็ความสมบูรณ์เพศของหอยเป๋าฮื้อนั้นนะคะ ถ้าเป็นหอยเป๋าฮื้อจากแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยจะมีช่วงการวางไข่สูงสุดในเดือนตุลาคมค่ะ ในขณะที่หอยเป๋าฮื้อที่เพาะเลี้ยงในฟาร์มนั้นนะคะ จะสามารถวางไข่ได้ตลอดทั้งปีค่ะ แต่ความถี่ในการให้ไข่นะคะ ก็จะอยู่ในช่วงเดือนกันยายนถึงมีนาคมค่ะ ซึ่งลักษณะการวางไข่ของหอยเป๋าฮื้อนั้นนะคะ เมื่อถึงช่วงวางไข่หอยเป๋าฮื้อก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปอยู่บนผิวน้ำค่ะ เพราะว่าต้องการให้กระแสน้ำนะคะ พัดพาไข่ให้กระจายไปไกลที่สุดค่ะ เป็นสัญชาตญาณนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไข่นั้นตกเป็นอาหารของสัตว์อื่นค่ะ
นี่คือแม่ทั้งหมดนะฮะ
ค่ะนี่คือ
นี่คือตัวอย่างให้ดูตรงนี้คือเป๋าฮื้อเพศผู้จะสังเกตไหมฮะน้ำขุ่น
ค่ะ
สีขุ่นๆเหล่านี้คือสเปิร์มทั้งนั้น เพราะว่าสเปิร์มเขาเล็กมาก ไข่เนี่ยขนาด 120 ไมครอน
ค่ะ
แต่สเปิร์มเนี่ยเล็กมากกว่านั้นเยอะฮะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะทำการแยกสองส่วนนี้แล้วก็ผสมกัน
ค่ะ
นะฮะ
โดยการเพาะพันธุ์หอยเป๋าฮื้อนะคะ ก็จะมีการแยกตู้ค่ะ ระหว่างเพศเมียแล้วก็เพศผู้ออกจากกัน ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการป้องกันไข่แล้วก็สเปิร์มค่ะ ไม่ให้เกิดการผสมกันแบบเลือดชิด เพราะหอยที่ได้นะคะ อาจจะไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่แข็งแรงค่ะ
อุ้ย
ใช่ฮะ
มันมีเหมือนเป็นควันเส้นใย
ใช่ฮะนั่นแหละฮะนั่นแหละฮะกำลังปล่อยสเปิร์ม
อ๋อเนี่ยเหรอคะ
เป็นควันใช่ครับนี่เลยครับ เนี่ยฮะควันเนี่ยฮะคือสเปิร์มเห็นไหมฮะ
อ๋อ เนี่ยค่ะหอยเป๋าฮื้อเพศผู้นะคะกำลังปล่อยสเปิร์มออกมาเป็นเหมือนแบบเป็นควันขาวๆออกมาในน้ำอะค่ะ
ถ่ายใกล้ๆได้ฮะครับ เป็นควันฮะ เหมือนคนสูบ
และเมื่อได้ไข่ของหอยเป๋าฮื้อแล้วนะคะ ก็จะทำการกรองอีกครั้งค่ะ แล้วจึงนำไปผสมกับสเปิร์มของหอยเป๋าฮื้อเพศผู้ ผสมทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงนะคะ หรือประมาณ 45 นาทีค่ะ แล้วจึงนำไปปล่อยลงบ่อเพาะเลี้ยงอีกที
นี่ค่ะเมื่อไข่ของหอยเป๋าฮื้อนะคะผสมกับสเปิร์มนะคะผ่านไป 45 นาทีตอนนี้ก็พร้อมที่จะเอาไปปล่อยลงบ่อแล้วค่ะแต่ว่าต้องเดินไปด้วยความระมัดระวังนะคะ
ใช่ครับ
เพราะพี่เขาบอกว่าไข่ในถังนี้นะคะคือเมื่อมันเติบโตแล้วนำไปแปรรูปแล้วจะมีมูลค่าประมาณ 5 ล้านบาท
ครับ
5 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะถังเท่านี้เดี๋ยวก้ามปูขอเดินไปปล่อยด้วยความระมัดระวังนะคะ
ส่วนการปล่อยไข่หอยเป๋าฮื้อที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะค่อยๆนำไปเทลงรอบๆบ่ออย่างเบามือค่ะ เพื่อให้ไข่นั้นได้กระจายไปรอบๆบ่อจะได้ไม่เกิดการทับถมกันค่ะ ได้เห็นหอยเป๋าฮื้อสายพันธุ์ญี่ปุ่นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าค่ะก้ามปูจะพาคุณผู้ชมไปดูหอยเป๋าฮื้อสายพันธุ์ไทย ซึ่งเจ้าหอยเป๋าฮื้อสายพันธุ์ไทยนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรแตกต่างกับสายพันธุ์ญี่ปุ่นขนาดไหน ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ